แบบโลกโลกเนี่ยมันเป็นสามิสุขคือสุขที่มีอามิส สุขแบบนิพพานก็คือนิรามิสุขสุขแบบไม่มีอามิส ถ้ายังมีอามิสแบบโลกโลกก็ก็คือกฎของโลกก็คืออนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อของที่อำนวยความสะดวกที่เราได้มาถึงจะทำความดีก็ตาม มันก็เกิดแล้วมันก็ในที่สุดมันก็ทรงอยู่แล้วก็เหมือนกับแก่ชราแล้วในที่สุดมันก็ดับสูญไป สุขเราก็หายไปด้วยกับมัน เพราะนั้นเป็นเป็นเป็นสุขที่ไม่เที่ยง เป็นสุขที่อาศัยอามิส แต่นิพพานเนี่ยตัดความยึดมั่นถือมั่นคือหลุดพ้นไปจากตัวนี้ คือมองไปเห็นสุขที่ละเอียดกว่าประณีตกว่า เป็นธรรมชาติที่ละเอียดประณีตธรรมชาติที่ไม่มีสิ่งเสียบแทง ธรรมชาติของนิพพานเนี่ย นิพพานจึงเป็นนิรามิสุขเป็นสุขที่ไม่มีอามิส ถ้าเราทำได้ถึงจุดนั้นเราก้าวขึ้นไปถึงจุดนั้น เราก็ได้พบกับความสุขที่มาตรฐาน คือยั่งยืน เพราะฉะนั้นเนี่ย จะว่ายากก็ยากจะว่าไม่ยากก็ไม่ยาก มันมีความแตกต่างกันก็คือว่า คนที่แสวงหาสุขจากการมีอามิสเนี่ยก็พยายามตั้งใจที่จะมีสติ ที่ที่จะทำในสิ่งเหล่านั้นที่อยู่ภายในโลก แต่คนที่เดินทางสายที่จะไปนิพพานเนี่ยคือยังต้องดำเนินชีวิตอยู่นะแบบพระอริยะอริยมรรคมีองค์แปดนะมีสัมมาอาชีวะสัมมาสติสัมมาสมาธิอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ย จึงมีสติสัมปชัญญะนี่ที่จะตัดวงจรนั้นไปยังมี ยังกินเหมือนคนทั่วไป แต่ก็ไม่ได้กินตามอำนาจของกิเลสตัณหาอะไร นะกินเพื่อให้มีชีวิตอยู่รอดได้นะดำเนินชีวิตเพื่อให้มีอยู่อยู่รอดได้ภายในโลกนี้เพื่ออะไร เพื่อทำนิพพานให้แจ้งก็คือให้มีสัมปชัญญะเพื่อตัดจากออกจากวงโคจร หลุดไปสู่ นะ นิพพานคือหลุดออกไปจากการยึดมั่นถือมั่น นะในขันธ์ห้านี่ว่าเป็นของเรา นะก็คือมีสติสัมปชัญญะทำลายความยินดียินร้ายในโลกให้พินาศไป